ผมชื่อสันทวัฒน์ สินาเจริญนะครับ ตอนนี้อายุ 56 แล้วก็ทำธุรกิจเป็นผู้บริหารเกี่ยวกับสถาบันเอกชน มีปัญหาคือทั้งสั้นทั้งยาวอยู่ในอันเดียวกัน สายตาที่ใช้นะก่อนหน้านี้พอดีมันสายตาค่ามันเปลี่ยนพอดี ก็เลยมีความรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะต้องตัดแว่นใหม่ แล้วได้ยินชื่อเสียง ISOPTIK มานานแล้ว เพราะว่าที่บ้านน้องสาวก็เคยทำที่นี่ ก็คือหาค่าสายตาที่อื่นไม่ค่อยได้ พอดีของอาจารย์โมบิเนี่ยหาให้เขาได้ ซึ่งก็เป็นคนพาเขามาเองตั้งแต่สมัยอยู่ที่เดิมนานละ แต่ว่าตัวเองไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสมาได้มาใช้บริการ พอดีคิดว่ามีโอกาสได้ใช้ปั๊บก็เลยทดลองดู ก่อนหน้านั้นเคยใช้ที่อื่นอยู่เป็นตัว top 7-8 หมื่นเลย มันดูมันยังมีความแยกชั้นกันอยู่นิดนึง แต่อันเนี้ยมันเหมือนกลมกลืนไปในเลนเดียวกัน คือเวลาเหลือบขึ้นเหลือบลงเนี่ยเราจะไม่รู้จุดแบ่ง มันจะเหมือนเป็นอันเดียวกันจริงๆอ่ะ ก็เลยดูแล้วมันเป็นมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น เห็นความพิถีพิถันในการวัดค่าสายตา ก็ค่อนข้างเริ่มมั่นใจละ เพราะว่าไม่เคยเจอที่ไหน <laughs> วัดนานขนาดนี้ เพราะว่าวัดทีหนึ่งนี่ก็3 ชั่วโมง รู้สึกละเอียดละเอียดทุกรูขุมขน ก็เลย ลองดูเห็นโฆษณาไว้เยอะ ก็เลยจะมาลองดูว่าเนื้อเลนเนี่ยมันดีจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่า แล้วก็ทดลองมาก็ค่อนข้างดี ในเรื่องความใส ในเรื่องความบางแล้วก็ความเหนียว ใส่ตลอดเลยโดยปกติแล้ว ก่อนหน้านั้นไม่ค่อยได้ใส่ทั้งวัน เพราะว่าการวัดของเฟรมอ่ะ เขาไม่ได้พิถีพิถันแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเขาพิถีพิถันมาดูด้านข้าง มาดูด้านกะระยะ มาดูจุดตำแหน่งของตกของสายตาเราของโมเมนตัมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ไม่ค่อยเมื่อยมาก ของเดิมเนี่ยมันเมื่อยเหมือนกัน คือเลนส์ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่จะทำให้คนสบายอ่ะ มันอยู่ที่กรอบและความพอดีของกรอบกับหน้าเราอ่ะ คือที่นี่ค่อนข้างจะ customize ได้ค่อนข้างดีอ่ะ ก็เลยดัดโน่นนิดนี่นะเอาจนพอดีอ่ะ โอ้ after service นี่ดีดีค่อนข้างมาก <laughs> มาก็มีช่างอยู่ตลอดเวลา เก็บโจทย์ได้เก่ง คือสมมติว่าเราอธิบายว่าเราเป็นอย่างเงี้ยรู้สึก เพราะว่าเข้าใจว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย มากกว่าครึ่งอ่ะอธิบายไม่ถูกหรอก รู้แต่ว่าทุกคนก็จะบอกว่าเมื่อยอย่างเงี้ยไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย ทางนี้จะเป็นหน้าที่ของ technician มากกว่า ที่จะต้องถามไม่สบายยังไง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทางนี้ค่อนข้างเก็บโจทย์ได้เก่ง ว่าในที่สุดเก็บโจทย์จนกระทั่งรู้ว่ามันไม่สบายยังไง ไม่มีถ้าตัวของผมนะ เวลาเหลือบดูอะเพราะผมเหลือบดูข้างๆบ่อยเหลือบตลอดเวลาเป็นร้อยๆครั้งอะก็เหลือบบ่อยเนี่ยตอนนี้ก็เหลือบก็ไม่มีปัญหาคือถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยต่อให้แพงนะเวลาเหลือบเนี่ย ถ้าต่อให้มันไม่หลุดโฟกัสนะแต่ว่ามันจะไม่สบายตาเวลาเหลือบแต่นี่เหลือบรู้สึกเหมือนมันก็ยังเห็นอะ เหมือนมันก็ยังเห็นเร็วอะถ้าเป็นตัวเดิมๆมันต้องหันหัวไป อันนี้ไม่ต้องหัน เหลือบได้เหลือบได้ ก็จะใช้ชีวิตได้ธรรมชาติขึ้น คือของเดิมอ่ะเราจะรู้สึกมันแปลกปลอมอ่ะมันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่บนหน้าเราอ่ะเหมือนกับหูฟังอ่ะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกสบายจริงๆอ่ะเราต้องไม่รู้สึกว่าเราใส่อยู่อันนี้ก็เหมือนกันเอ๊ะเราลืมไปแล้วว่าเราใส่หรือถอดอันนั้นอ่ะแปลว่าเริ่มไปถึงขั้นสูงสุดละเริ่มก็คือเราแยกไม่ออกแล้วระหว่างใส่กับถอดคือมันสบายเหมือนถอด ถ้าถามว่าความคุ้มค่าวัดก็เป็นตัวเงินเนี่ยอาจจะวัดยากมันแล้วแต่มุมมองแต่ละคนแต่ผลตอบแทนของ ในเรื่องการใช้ของดีเนี่ย ผลตอบแทนที่ได้แน่ๆขั้นต้นเนี่ยก็คือความสุขที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ ถ้าเราใช้ชีวิตทำอะไรก็ตามแล้วมันไม่มีความสุขหรืออะไรเราจะรู้สึกว่า มันไม่ค่อยสบายอ่ะไม่ comfortable แต่เนี่ยสิ่งที่ได้ขั้นต้นเนี่ยคือความสุขทุกครั้งที่มาอยู่บนหน้าเราแล้วเรามองเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามีความสุขกันแน่ๆอันนี้เป็นผลตอบแทนที่เพราะความสุขเนี่ยมันตีค่าเป็นเงินไม่ได้ ถ้ามันมีความสุขเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปหาเงินได้เอง <laughs> ถ้ามันไม่มีความสุขเนี่ยมันจะทำอะไรมันก็ลำบากเพราะมันเป็นขั้นต้นของชีวิตอะความสุขอะ อันนี้ตอบได้แน่ๆว่ามันได้ความสุข ได้ความสบาย